บทนำ ขอแนะนำบทนำสำหรับวิดีโอนี้ ไม่มีพิธีกร ไม่มีภาพประกอบ เป็นเนื้อหาลงลึกเชิงข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธ X-51A ในรูปแบบเล่าเรื่องเพื่อผู้ชมที่สนใจเทคโนโลยีการขับเคลื่อนด้วยอากาศยานและอาวุธไฮเปอร์โซนิกอาจเป็นบทความวิดีโอทีละย่อหน้าให้ข้อมูลชัดเจนกระชับ และน่าสนใจ ประวัติความเป็นมาและวัตถุประสงค์ X-51A เป็นโครงการวิจัยของสหรัฐอเมริกาที่พัฒนาขึ้น เพื่อทดลองเครื่องยนต์แบบเสถียรภาพความเร็วสูง Scramjet และยืนยันแนวคิดการขับเคลื่อนแบบไฮเปอร์โซนิกวัตถุประสงค์หลักคือทดสอบความเป็นไปได้ของการบินด้วยความเร็วหลายเท่าของเสียง โดยใช้เชื้อเพลิงไฮโดรคาร์บอนที่จุดติดไฟภายในเครื่องยนต์แบบไม่ต้องอัดหัวฉีดอากาศ Ramjet Scramjet โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยด้านการทหารและอากาศยานขั้นสูงเพื่อเปิดทางสู่การใช้งานจริงในขีปนาวุธ และยานพาหนะความเร็วสูงในอนาคต การออกแบบและสถาปัตยกรรมหลัก X-51A มีรูปร่างเพรียวเพื่อลดแรงเสียดทานในชั้นบรรยากาศชุดทดสอบมักประกอบด้วยส่วนหัวที่บรรจุระบบวัดและเซ็นเซอร์ตัวเครื่องติดตั้งเครื่องยนต์แบบ Scramjet ที่ออกแบบมาให้ทำงานได้ในช่วงความเร็วไฮเปอร์โซนิก โดยการเริ่มต้นมักใช้จรวดช่วยพาหนะไปสู่ความเร็วเริ่มต้นก่อนปล่อยให้เครื่องยนต์ Scramjet ทำงานต่อเครื่องยนต์แบบนี้ไม่อาศัยใบพัด หรือกังหันแต่ใช้ความเร็วและแรงดันของอากาศที่ไหลผ่านช่องทางเพื่อเผาไหม้เชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่อง หลักการทำงานของ Scramjet แบบย่อ Scramjet ย่อมาจาก Supersonic Combustion Ramjet คือระบบที่อาศัยการเผาไหม้ในช่องทางที่อากาศยังคงไหลเหนือความเร็วเสียงขณะที่ Ramjet แบบดั้งเดิม จะใช้อากาศชะลอให้เป็นความเร็วย่อยเสียงก่อนเผาไหม้ Scramjet จะต้องทนต่อแรงกดและความร้อนสูงมาก เครื่องยนต์ชนิดนี้เหมาะสำหรับการบินที่ความเร็วสูงมาก เหนือมอก 5 ซึ่งทำให้ได้อัตราสิ้นเปลือง และแรงขับที่เหมาะสมสำหรับภารกิจความเร็วสูงระยะสั้น การทดสอบและผลลัพธ์ที่สำคัญ โครงการ X-51A ดำเนินการทดสอบหลายครั้งเพื่อวัดความเสถียรของการจุดเชื้อเพลิงในสภาพไฮเปอร์โซนิกเซนเซอร์ติดตามอุณหภูมิแรงดัน และการเผาไหม้ผลการทดสอบบางครั้งประสบความสำเร็จ เช่นการบันทึกการทำงานของเครื่องยนต์ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวินาทีที่ความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ข้อมูลจากการทดสอบเหล่านี้ช่วยให้นักวิจัยเข้าใจข้อจำกัดทางวัสดุการจัดการความร้อน และการควบคุมเสถียรภาพเมื่อบินในระดับความเร็วสูง ความท้าทายทางวิศวกรรมและด้านวัสดุศาสตร์ หนึ่งในความท้าทายสำคัญคือการรับมือกับอุณหภูมิที่สูงมาก บนพื้นผิวตัวเครื่องเมื่อต้องเผชิญกับแรงเสียดทานของอากาศ วัสดุที่ใช้ต้องมีความทนความร้อนสูง และคงสภาพไม่เปลี่ยนรูปภายใต้แรงกดที่รุนแรงนอกจากนี้การควบคุมการเผาไหม้ที่ความเร็วเหนือเสียง ต้องการการออกแบบช่องทางไหล และหัวฉีดเชื้อเพลิงที่แม่นยำ ข้อผิดพลาดเล็กน้อยอาจทำให้การเผาไหม้ดับหรือเกิดแรงสั่นสะเทือนรุนแรง จึงต้องทดสอบทั้งในอุโมงค์ลมความเร็วสูง และการบินจริง เพื่อยืนยันผล การประยุกต์ใช้งานและในทางยุทธศาสตร์ ผลจากงานวิจัย X-51A เปิดทางให้กับการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วสูง ที่มีเวลาโจมตีสั้น และยากต่อการสกัดกั้น นอกจากนี้แนวคิด Scramjet ยังสามารถนำไปใช้กับยานสอดแนมความเร็วสูง หรือระบบขนส่งที่ต้องการเดินทางระหว่างทวีป ในเวลาสั้นมากอย่างไรก็ตาม การนำไปใช้เชิงทหารย่อมมีข้อกังวล ด้านความมั่นคง และการแข่งขันทางยุทโธปกรณ์การพัฒนา เทคโนโลยีลักษณะนี้จึงมักถูกควบคุม และติดตามอย่างใกล้ชิด ผลกระทบต่อการวิจัยและอนาคตของเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิก ข้อมูลจาก X-51A ช่วยผลักดันขอบเขตความเข้าใจ